ไทยไม่ง้อจีนมาเที่ยว หลับหูหลับตาปั้นตัวเลขกันต่อ หวังดึงเพื่อนบ้าน อินเดียและรัสเซียเข้ามาเที่ยวแทน ก็คือเราพยายามจะดึงกลุ่มใหม่ ก็ไม่ได้ใหม่ แต่ว่าเป็นกลุ่มที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญก่อนหน้านี้ อ่า ตอนนี้เราเปิด หกสิบสาม ประเทศที่เข้าไทยแบบ Test and Go ก็คือรวมประเทศเพื่อนบ้านต่างๆไปด้วย แล้วก็หวังดึงอินเดียกับรัสเซียเข้ามาเที่ยวด้วย แต่นะครับ แต่หัวข้อบอกว่าหลับหูหลับตาปั้นตัวเลขกันต่อ เพราะว่านโยบายเดิมของเขาก็ยังอยู่ ก็คือนักท่องเที่ยวคุณภาพ หวังว่าอยากจะได้จำนวนคนน้อยลง แต่มีรายได้เท่าเดิม ก็หมายความว่าคนที่เข้ามาจะต้องจ่ายมากขึ้นถูกไหม แต่ว่าเราไม่มีข่าวเลยนะ ว่าได้ปรับปรุงสถานที่ใดๆก็ตามให้มันดีขึ้น ไม่ได้บอกหรืออำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวให้มากขึ้น อย่างมากก็มีแต่ทำเว็บไซต์ข้อมูล ว่าเอ่อเว็บไซต์เดียวก็จะสามารถรู้ท่องเที่ยวทุกอย่างในประเทศไทยได้ ซึ่งกดดูแล้วไม่ได้มีอะไร work ไม่ได้ค่อยได้เข้าท่าสักเท่าไหร่ คือแค่ทำเว็บไซต์ใครๆก็ทำได้ แล้วทีนี้จะให้ดูความผิดปกตินิดนึงนะครับ คือตอนเนี้ยเราเนี่ยคำว่าเราคือหมายถึงการท่องเที่ยวนะ เราอะได้ของตายมาแล้ว ก็คือพวกฝรั่งที่เขามากันไกลๆ เออเราเห็นเขาเป็นของตายยังไงเขาก็มา เพราะว่าเขาต้องหนีหนาวมาเที่ยว เพราะว่าตอนนี้เขาเขาหน้าหนาวใช่ไหมอยากจะหนีหนาวมาไทยนะ แล้วก็มีคนอยากจะมาไทยกันซะเหลือเกิน เรารู้สึกว่ายังไงไกลๆพวกนี้เขาก็ต้องง้อ แต่ทีนี้ความผิดปกติก็คือทั้งอินเดียและรัสเซียเนี่ย เราอยากจะดึงเขามา แต่ว่าหลับหูหลับตาปั้นตัวเลขก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆเลย เพราะว่าใน หกสิบสาม ประเทศ Test and Go เนี่ยไม่มีรัสเซียนะ แล้วก็ในฟรีวีซ่า สามสิบ วันเนี่ยไม่มีอินเดียนะ งงไหม <laughs> เออ ก็ Test and Go กักตัวหนึ่งคืนเนี่ย ได้เฉพาะอินเดีย หมายถึงว่าไม่มีชื่อรัสเซียอยู่เลย แต่อินเดียได้ แต่ว่าเราหวังดึงรัสเซียเข้ามาโดยที่ให้เขาเข้าแต่ sandbox คือเป็นนักท่องเที่ยวที่จงรักภักดีกับประเทศไทยมาก ตอนเอาไปเที่ยวรัสเซียเนี่ยเอารู้เลยคนรัสเซียชอบมาประเทศไทยมาก แล้วเราก็ไปขูดเขาไม่ยอมให้เขาเข้าแบบ Test and Go ได้ โอเค คนรัสเซียมีฟรีวีซ่าเข้าไทย ให้ดูหลักฐานก่อน อันนี้คือ Visa Exemption นะครับ เดี๋ยวลิงก์ลงไว้ใต้วิดีโอของสถานทูตแห่งหนึ่ง เป็นรายชื่อของประเทศที่เข้าไทยแบบฟรีวีซ่า สามสิบ วัน หมายความว่าไม่ต้องขอวีซ่าเลย อ่า แต่แต่ช่วงโควิดก็ต้องขอ Thailand Pass จองโรงแรมซื้อประกันอะไร ก็จะมีชื่อรัสเซียอยู่ด้วย โอเค รัสเซียเขาได้ฟรีวีซ่าของเรา สามสิบ วัน แต่ในนี้ไม่มีอินเดียนะครับ ดูตัวตัวไอนี่นะ ไม่มีอินเดีย ก็อินเดียเข้าไทยแบบไหนอะ Visa on arrival ก็คืออยู่ได้แค่ สิบห้า วัน แล้วก็ไม่ต้องขอวีซ่าเหมือนกันแต่ว่าหมายถึงไม่ต้องขอจากต้นทางแต่ต้องมาขอที่สนามบินตอนเหยียบประเทศไทยเหยียบสนามบินแล้วก็จ่าย สองพัน บาทเพื่อเป็นวีซ่า on arrival ได้ไปแล้วไง สองพัน อ่าแล้วก็ถ้าจะต่อก็ต่อได้อีกนิดหน่อยคือต่อได้อีกไม่เยอะไม่เหมือนฟรีวีซ่ายังขออยู่ต่อได้อีกสามสิบก็คือของเดิมสามสิบบวกของใหม่อีกสามสิบเป็นหกสิบวันคืออินเดียไม่มีฟรีวีซ่าต้องมาจ่าย สองพัน ขอวีซ่า on arrival แต่รัสเซียได้แต่พอมาถึงอันนี้รายชื่อประเทศที่เข้าไทยแบบกักตัวหนึ่งคืน Test and Go อ่าซึ่งตรงนี้มีอินเดียอยู่ด้วยโอเคอินเดียต้องขอวีซ่า on arrival จ่าย สองพัน อยู่ได้แค่สิบห้าวันต่อได้อีกนิดหน่อยแต่ได้ Test and Go อยากให้ความเท่าเทียมมั้งแต่รัสเซียในนี้ตัว R นะครับไม่มีเลยเนี่ย R มีแค่สองประเทศเองไม่ยอมให้ Test and Go กับรัสเซียแต่รัสเซียเข้าไทยฟรีวีซ่าได้นะแต่โดนหัก sandbox ไปแล้วนะเจ็ดคืนนะออฟก็เลยใช้หัวข้อว่าหลับหูหลับตาปั้นตัวเลขนะครับแต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนกฎใดๆเลยเขาไม่ยอมให้รัสเซียได้ Test and Go เลยอ่าเขาไม่ยอมให้อินเดียได้ฟรีวีซ่าเดี๋ยวแผนทุกอย่างจะเป็นไปตามสิ่งที่ฉันได้วางเอาไว้คือนักท่องเที่ยวคุณภาพจ่ายกันหนักๆเข้าไทยกันน้อยลงแต่ว่าจ่ายต่อหัวเยอะขึ้นประเทศเราจะเป็นประเทศที่การท่องเที่ยวมีคุณภาพแต่วงเล็บไม่ได้ทำอะไรอย่างมากก็คือบีบพวกโรงแรมทัวร์กับรถรับส่งให้มาเข้ากินน้ำชาโดยการส่งเอกสารอันนี้มาตามข่าวนะครับก็รัฐบาลกางแผนเปิดประเทศระยะสามฝ่าโควิดโอมิครอนเจรจาทูตสี่ประเทศก็คือประเทศเพื่อนบ้านสี่ประเทศนั่นแหละมาเลเซียเมียนมาลาวกัมพูชาดึงเพื่อนบ้านเที่ยวไทยต้นปีหน้าแล้วก็เจาะรัสเซียกับอินเดียทดแทนตลาดจีนปรับยุทธศาสตร์เน้นนักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ยแหละคำว่าคุณภาพเนี่ยคือสิ่งที่เป็นความน่ากลัวก็คือปีหกห้าเนี่ยเราหวังจะได้นักท่องเที่ยว แปดถึงสิบ ล้านคนสร้างรายได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านล้านก็ตัวเลขใหม่มาอีกแล้วนะครับก็ถ้าแปดล้านก็ได้เอาก็เดือนละ หกแสน กว่าคนคือปีนี้ทั้งปียังไม่ถึง หกแสน เลยแต่ว่าปีหน้าเขาคิดว่าเขาจะได้เฉลี่ยเดือนละ หกแสน กว่าคนแล้วก็รายได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านล้านนี่คือเป็นประมาณหนึ่งในสามของรายได้ของเดิมซึ่งของเดิมสามล้านล้านคือมีเที่ยวในประเทศคนไทยเที่ยวกันเองด้วยประมาณ เก้าแสน ฉะนั้นอีกสองล้านล้านกว่าก็คือมาจากนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านคนแต่อันนี้คือแปดล้านคนก็หนึ่งในห้าของของเดิมแต่ว่าอยากจะได้รายได้ครึ่งหนึ่งของของเดิมเลยก็คือลูกค้าเหลือหนึ่งในห้าแต่ว่าจะมีรายได้ครึ่งหนึ่งของของเดิมแสดงว่าต้องจ่ายต่อหัวเยอะขึ้นถูกไหมปัจจุบันตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่สิบสี่ธันวามีต่างชาติเข้าไทย ห้าแสน คนจริงเปล่านับคนไทยกลับประเทศด้วยไหมต้องนับอยู่แล้วแน่ๆโดยส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากอเมริกาและยุโรปนี่ไงของตายเข้ามาแล้วอของตายมาอยู่แล้วก็ที่เหลือในเมื่อพี่จีนไม่มาก็อีกสองประเทศยักษ์ใหญ่จะหาทางดึงเข้ามาให้ได้แต่ว่าไม่เปลี่ยนกฎอย่างที่เล่าให้ฟังรัสเซียได้ฟรีวีซ่าแต่ไม่ได้แต่ต้องอยู่ sandbox เจ็ดคืนอินเดียได้อยู่ Test and Go หนึ่งคืนแต่ว่าต้องเป็นวีซ่า on arrival จ่ายคนละ สองพัน ก็คือรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านก็กำลังหารือกันกับทูตของสี่ประเทศมาเลเซียเมียนมาลาวกัมพูชา ซึ่งจะทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวปีหกห้าเพิ่มขึ้นแน่นอน คือกระทรวงนี้โผล่มาก็มีแต่ตัวเลข ก็ไม่ได้บอกเลยนะว่าอย่างที่อีกข่าวหนึ่งเอาพูดกันไปว่าตอนนี้มีคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีคนที่ตรวจเจอเป็นบวกบ้าง แล้วเราจะทำยังไงกับคนกลุ่มนี้ จะต้องให้เขาจ่ายอย่างเดียวเลยไหมเพราะว่าคนที่ตรวจเป็นบวกอาจจะต้องไปกักโรงพยาบาลเสียอิสรภาพอีกสิบวันใช่ไหมถ้าเกิดเขาคิดจะมาสั้นๆแค่ประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ไปโดนกักโรงพยาบาลสิบวันอ้าวก็ไม่ได้เที่ยวกันก็ไม่เคยอธิบายในเรื่องนี้นะมีโผล่มามีแต่ตัวเลขอย่างเดียว คาดการณ์ว่าปีหกห้าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทย แปดถึงสิบห้า ล้านคน และก็มีคนในประเทศเดินทางกี่ล้านคนครั้งอันนี้ไม่อยากสนใจแต่มีรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านแสดงว่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านล้านที่พูดไปเมื่อกี้คือคือจากต่างชาติ ก็คืออย่างที่บอกครับนักท่องเที่ยวเหลือแค่หนึ่งในห้าแต่อยากจะมีรายได้เกินครึ่งของของเดิมซึ่งของเดิมสองล้านล้านแล้ว หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านล้านก็คือเกินครึ่งไหมล่ะ แสดงว่าต้องจ่ายต่อหัวแพงขึ้นถูกไหม ก็จะต้องมีสารพัดมุกมาทำให้เขาต้องจ่ายเพิ่มขึ้น แล้วมันไม่ดียังไงล่ะก็เขาเป็นลูกค้าเราก็อยากจะขูดเอ่อไม่ใช่อยากจะได้ทำให้เขาจ่ายเยอะๆก็ดีไม่ใช่เหรอลูกค้าจะต้องเป็นหน้าที่ของการจ่ายเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้อยู่ดีกินดี มันเสียชื่อเสียงเสียแบรนด์อยากได้นักท่องเที่ยวคุณภาพคุณก็ต้องเป็นแบรนด์มีคุณภาพด้วยใช่ไหมแบรนด์มีคุณภาพก็ต้องมีของหรือบริการที่มีคุณภาพให้กับเขา ถูกไหมอันนี้คือเขามาเพราะว่าชื่อเสียงเดิมๆที่เรามีอยู่ แต่ว่าถ้าชื่อเสียงตรงนี้มันค่อยๆเสื่อมลงเพราะว่าเข้ามาเตรียมตัวจ่ายแพงโดนขูดต่อไปมันไม่เป็นผลดีกับระยะยาว ความฝันโปรเจกต์สวยหรูของเขานะครับซึ่ง <laughs> อย่างที่บอกนะแค่นั่งเทียนคิดมันก็ทำได้ก็คือเขามีสมมุติฐานนะใช้คำว่าสมมุติฐานว่าปีหน้าประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างต่ำแปดล้านคนแล้วก็ถ้าสามารถเปิดพรมแดนตอนนี้เปิดแค่ตรงหนองคายอย่างเดียวถ้าสามารถเปิดการค้าชายแดนได้หมดและมีนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงเป้าสิบห้าล้านคนหมายถึงว่าจากการเปิดกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยละมั้ง แล้วถ้าเกิดพี่จีนเขากลับมาในไทยอีกโอ้โหเราระเบิดเถิดเทิง อันนั้นคือกรณีทุกอย่างสวยหรูแต่ถ้ากรณีไม่สวยหรูไทยไม่สามารถเปิดการค้าชายแดนกับเพื่อนบ้านได้ก็จะมีนักท่องเที่ยว หกถึงเจ็ด ล้านคนในช่วงระหว่างที่พี่จีนยังไม่เปิดให้คนออกมาเที่ยวเนี่ยเรามีแผนเจาะตลาดรัสเซียและอินเดีย ซึ่งเป็นสองตลาดใหญ่รองจากจีนให้เข้ามามากขึ้น ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวปีที่แล้ว ครับก็คือโปรเจกต์ทุกปีอ่าปีที่แล้วปลายปีบอกว่าหกเดือนผมจะหกเดือนคือตุลาปีที่แล้วจนถึงมีนาปีนี้ผมจะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงสองล้านคนปรากฏว่ายังไงครับศูนย์และอันนี้ก็คงเป็นความใฝ่ฝันของท่านอีกตามเคย ส่วนเรื่องความเสี่ยงล่ะ ก็เชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีมาตรฐานการรองรับที่ดีอยู่แล้ว มันก็เป็นอีกเรื่องของสาธารณสุข แต่ว่าเรื่องของคุณเนี่ยว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วความเสี่ยงที่ทำให้นักท่องเที่ยวไม่มาคือ ถ้าเกิดตรวจเจอเป็นบวกขึ้นมา เขาต้องไปกักโรงพยาบาลเสียอิสรภาพ แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมากมาย อันนี้ไม่สนนะครับ เพราะว่าปั้นตัวเลขอย่างเดียว ครับ แล้วก็ส่วนของท่านผู้ว่าเกี่ยวกับท่องเที่ยวก็มาพร้อมกับมหาโปรเจกต์ของท่านว่าจะปรับยุทธศาสตร์ไปสู่การท่องเที่ยวที่เน้นคุณภาพและความยั่งยืน ภายใต้แผน สาม อาร์ นะครับ มีแต่แผน เอ่อ หนึ่งคือ Reopen เป็นช่วงทดลองเปิดภายใต้นโยบาย ซึ่ง ภูเก็ต Sandbox ซึ่งทำมาแล้ว แล้วก็ Recover เป้าหมายคือไตรมาสสี่ของปีหน้า เหรอ อ๋อ พิมพ์ปีผิดมั้ง เป็นช่วงการเปิดประเทศเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา อ๋อ นี่คืออยู่ในแผนของท่านเหมือนกันเหรอ นึกว่าท่านผู้นำเขาอยู่ดีๆอยากจะละเมอเปิดหนึ่งพฤศจิกาซะอีกครับ ก็คือที่เราเปิดประเทศกักตัวหนึ่งคืนนั่นอยู่ในแผนของท่านอยู่แล้วนะ แล้วต่อไปเป็นช่วงส่งเสริมการท่องเที่ยวไปสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและความยั่งยืน ครับ ก็ส่วนที่เหลือของข่าวนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองมาอ่านกันได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ เพราะว่าเป็นการที่ท่านได้พูดอะไรยากๆออกมานะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวข้อข่าวตรงนี้ คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราเป็นบริษัทหนึ่งนะครับ ไม่ได้พูดถึงใครนะ เป็นบริษัทหนึ่งซึ่งเอ่ออันนี้คือฝ่าย marketing ฝ่ายขาย ซึ่งเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะขาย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  แต่โดยปกติแล้วบริษัทก็จะต้องมี customer service อ่าก็คือการบริการลูกค้าที่ดีเพื่อให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็อยู่กับเราในระยะยาว แล้วก็ได้สินค้าในคุณภาพที่สมกับราคาที่เขาได้จ่ายมา แต่แผนของแต่ละท่านเนี่ยก็เหมือนกับว่าพูดถึงแต่ฝั่งเราอย่างเดียวว่าเอ่อจะให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยยั่งยืนทำให้นักท่องเที่ยวคุณภาพมีรายได้เยอะขึ้นแต่ลูกค้าน้อยลงจะได้ดูแลกันง่ายขึ้นอะไรก็ว่ากันไป แต่ในมุมของคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่ได้โง่ คือของเดิมเนี่ยเราต้องรู้ว่าคนมาไทยเพราะอะไร มาไทยเพราะมันถูก ใช่ไหมไอ้ส่วนของว่าอาหารอร่อยผู้คนเป็นมิตรธรรมชาติสวยงามอะไรนั้นเป็นปัจจัยรอง ถ้าการเข้าไทยมันแพงขึ้นซะแล้วเนี่ยก็อย่าหวังเลยว่าระยะยาวแล้วยังจะได้เยอะอยู่อีก ฉะนั้นโดยรวมแล้วคือเป็นภาพสวยหรูที่บอกกับคนในประเทศเท่านั้นเองว่าฉันทำงานเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรก็แค่วิจารณ์ว่าเออเราเห็นว่ามันไม่เหมาะสมอ่าตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ